นะครับชมนกนะครับ นี่ครับ เสียงใหญ่ๆสายป่านะครับ ชม นกปรมาจารย์นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่อายุจักปีก็ปีนี้
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองปีครับพวนเสียงโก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 อีพวน
อืม
นี่ครับ
อืม
ชมครับเสียงใหญ่ๆครับ
เสียงกลาง เสียงใหญ่กับมันก็เป็นเสียงกลางอืม
ครับ อืม
แจงจีบนะ เอานกเขาหานั่นได้เลย โก้โก้
ต้นนั้นดิ
ตอนนั้น เสียงเขาก็ได้ดอกไม่นี่ก็ได้ บอกราคานั่นน่ะญาติได้ยินเสียงที่นั่นมันว่าเอาเอาตรงไว้เอา
<laughs> นกขุนทองก็ร้อง พูดนะครับ ตัวนี้โอ้ยไอ้นี่ก็ ตัวนี้ก็เชื่องครับ ตัวนกอายุแล้วนะครับตัวนี้ครับดู หน่วยก้านแล้ว
แต่มาอยู่น้ำนี่ก็ สองปี นะมั้ง
อืม
ปีของเขาจะปีชนะ
ตานี้เป็นแว่นแก้วครับ หัวนี่ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ผม ไม่ค่อย หัวไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ work เท่าไหร่ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ยจะกุก
อันนี้กุกเดียว
กุกเดียวครับ ตัวนี้กุกเดียว
ดี
เสียงเสียงโต เสียงโตไปหาใหญ่
โตเลยละโอ้มันดูมันว่าหาไงละโตยังไงนี่ละ
อ่าโตเลย อืม ตัวนี้ก็ถ่ายขนนะครับ นกนี่เห็นไหมครับ
ท้ายขนมันท้ายขน
อ่าเอฟซี ทุกท่านครับ ถ่ายขนนะครับช่วงนี้ครับ
ถ้า ถ้ามันว่าท้ายขนอืมถ้ามันว่าท้าย
ไม่ถ่ายก็จวดกว่านี้นะครับ
อืมถ้ามันว่าท้ายแล้วโอ้ย
เออ ไม่ถ่ายก็จวดกว่านี้เลยนะครับ
กำลังออกออกมือเด่นรุ่นรุ่นมาเนี่ยวัดเลย
ครับ อืม นี่ครับ นี่จวดไหมครับในขนถ่ายเต็มเลย ก้นกง
นั่นละเดียว
ริว
อืม
เนี่ยหลิ่วตันครับ ขันอยู่โน่นครับ
อืม
อืม นี่ครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับ เสียงใหญ่
คืนคดเงิน
อืม
นั่นนะแต่ว่าเจ้าของเพชรนั่นมัน
นี่ครับมัน เอ่อนี่ งามมากนะครับ
สวยทุกตัวละ
นี่ครับ ตัวนี้ยาวอาลาด นะครับ ตัวนี้ยาวอาลาด
ไปนั่งนะ
ตัวนี้ถ่ายขนครับตัวนี้ถ่ายขน
ขาแฟนก็เขา
ครับตัวไหน ตัวนั้นแพงกว่าเขา เออ เนี่ยครับ ตัวนี้อายุ อานาม เยอะแล้ว
สี่ สี่ปีไปสี่ปีปีหา
ครับสี่ปีครับ
นั่นแหละ
ตามนม่องกล้องครับตาเป็นตา เอ่อดูแล้วเป็นแว่นแก้วครับตัวตา
ตา ตามมาอยู่นี่สองปีก็อยู่น้ำเขาก็ครบ
อืม เนี่ยตาแว่นแก้วฝั่งหนึ่งจะเป็นวงเลยครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้อีกครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ ชม ไปคร่าวๆก่อนนะครับนี่ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ สวย
สวยอันนั้นก็สวยว่ามีหางหักหางลิ้นนะไอ้เลี้ยว
ครับ ตัวตัวนี้คืออะไรทำไมถึงไม่ไม่ไม่ให้ผมดู
ไอ้นั่นอ่างกูอ่าง
อ่างกี่คำ
อ่างสามอ่างสี่
อ่างสามอ่างสี่คำนะครับ อ่างสามอ่างสี่คำเนี่ย เอ่อเป็นนกต่อหรือนกฝึก
ต่อ
นกต่อ ทำไมมันดิ้นดันนะครับ
เอามัน
มันเห็นคนเห็นคนหล่อ
เห็นคนแปลกเห็นแปลกแล้วมัน มันโวนั่นโวธรรมดาเนาะ
<laughs> เห็นคนหล่อมาสั่น
ธรรมดานกก็เดียวเลย
<laughs> อ่าครับตัวนี้ก็คือ
ไอ้นั่นมันเดียวตัน
ริว หลิ่วตัน หลิ่วตันตาลา ตัวนี้ผมรู้นะครับ ว่ามาจากไหนหลิ่วตันตาลา ครับใช่ไหม ครับ ครับสวยอยู่ครับหลิ่วตันนะครับ นี่ก็คูอ่างนะครับแต่ยังไม่คูให้ดูนะครับมันมืดค่ำกำตาแล้วผมมามืดนะครับ
ไอ้นั่นกับผู้อ่างนะ
ครับ
ตรงตรงนกต่อ
นกฝึก ครับ
นกสุด
ครับ อ่างกี่คำ
อาสาม
อ่างสามคำนกฝึกครับ อ่า
ที่จะทำนี่คืออะไรมันสวยของนกต่อเนาะ
โอ้ย
อ๋อก็มันไอ้นี่เย็นดี
เนี่ยครับ อันนี้ก็คูดีเหลือเกินนกต่อครับแต่พวกนี้ไม่จวดเลยครับแต่ตัวนั้นจวดครับ นกขายตัวเขาว่า เนี่ยนกขายตัวอยากไป
โอ้
<laughs> อยากไปครับอยากไปนกขายตัว
ไอ้พวกนี้
พวกนี้ไม่ขายตัวพวกนี้
ไอ้พวกนี้ตอนเช้ารับ
อืม
ละงงแล้วตั้งเหียตั้งโคละ
เออพวก ห้อนแม่มัน สายเสียงเล็กเป็นนกต่อเตะ
ต่อ
นกต่อทางนั้นเฉลยพวกนี้ยังไม่เยอะเนาะ
ต้นนั้น ตัวจะได้เยอะตัวนี้
นี่ตัวนี้เฉลยตัวนี้เฉลยเยอะกว่าใครฟังเสียงก่อนครับ
ตัวตัวผู้เยอะตัวนี้ บ่กู
ฮะ
บ่กู
ทำไมจะไม่ขู่
ไอ้ล้อมือหลวด
โอ้ใส่ปลอกขาพร้อม ไม่ขู่แต่ไปป่าดีครับว่า ลองลองเอาลองเอาไส้กลางดู ลองเอาไส้กลางพวกนี้ดู
มันหายแล้วนะนก
อายุหลายปานใดนก
นกตัวนั้นประมาณสี่ปีนะ
หัวนกสวยๆลายงามๆ นกอายุดีๆแต่ตอนนี้ถ่ายขน ยังไม่จวด เนี่ย สวยๆเชื่องๆ
มันเศร้าเอาตัวนี้เราออกอ่ะ คู่กับผมเขา
ครับ นกอายุดีๆทั้งนั้นครับ โอ้ตัวนี้ ตามองกล้องคล้ายๆนก ลูกผสมแท้เลยนก แม่นบ่
บ่มีลูกผสมจักตัวอยู่นี่
คือตามองกล้องสิตัวนี้จะกุกนี่
นะ
เนี่ย
สองกุ๊ก
สองกุกเสียงแบบใด
เสียง กลาง
อืมเสียงกลางจะปีแล้ว
นกยังบ่ทันพอปีหรอก
กี่ปี ยังไม่ถึงปี
นกได้บางไหนบาง เดือนตุลาเนี่ย
อืม
ได้หลายกอว่าได้ขึ้นนะเนี่ย
อืม นี่ดูลักษณะก่อนครับนกมันถ่ายขน สวยสวยๆทั้งนั้น นี่ครับ ตัวนี้ที่ครูเมื่อกี้นี่ครับ นี่ตัวจวดนะครับตัวตัว เฉลยตัวนี้เยอะนะครับเฉลยเยอะกว่าเขา ไม่ขู่
บอกกู
ครับดูลายนก แต่ละตัว
นั่นไม่แท้นะฮะก็ออกปลาได้สองสามเที่ยว
สวยๆไหมออกป่าได้สองสามเที่ยว
เที่ยวสามมื้อเท่า อยู่ตัวเยี่ยมตัวนึง
นี่ ตัวนี้สองกุกเนาะสองกุกเต็มบ่
สองกุกเต็ม
บ่หอยตัว
แต่มันแรกๆบางทีจะกุกเดียวอยู่
โอ้ เขาเอิ้นสองหอยสองบ่เต็มบ่ได้
ถ้าว่าเต็มมันก็คือบ่เต็มมาได้เพราะว่าแรกๆจะออกกุกเดียว หลังไม่ค่อยเต็ม
มันบ่จดบ่ทันคู่เนาะ อ่านะครับสวยๆครับ